ร้องไห้หาพ่อเธออ่ะ มาแล้วครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับผมก็ดูชาพัฒน์ในเกม One Piece Bounty Rush Again นะครับ วันนี้จะมารีวิวราชานรก Rayleigh เลเวล 70 นะครับผม เอา what the hell fucking shit man ไม่มีเหรียญใส่ เออปุแล้วขึ้นเลย มาเซตนี้ เอาเซนโงคุใส่อยู่ เซตนี้ในแมลูฟี่เลียวโฮปเซตนี้ มาเชลดีทีสและอย่าบอกนะว่า แชงคูด ผมก็ต้องหาเซตเหรียญใส่ให้เขาซะแล้ว เอาเซตไหนดีนะ เหรียญบิ๊กมัมโอเคครับ เหรียญบิ๊กมัมถ้า KO แล้วใจนี้ได้ เราต้องหาเหรียญที่มันควบเหรียญบิ๊กมัมนะครับ HP Recovery อันนี้ปะดอฟฟี่อะไร Boost Capture จินเบ Increase Damage Deal อันไหนที่มันคู่กับบิ๊กมัมได้วะ นี่เลย โอเค When you แบบถ้าเรา ไม่ได้อยู่ใกล้กับไอเนี่ยครับ เราจะ increase damage นะฮะ ถ้าเราไม่อยู่ใกล้กับ ธงจุดสมบัติของเรานะครับ วันนี้จะไปรีวิวคู่กับเซนโงคุกันเลย let's go คลิปเซนโงคุเลเวล100กับ เลลี่เลเวล100น่าจะอีกนานนะครับ กว่าที่จะได้ดูกันนะครับ เพราะผมต้องปั้นเองนะครับ กว่าจะถึง จุดนั้นนะ ผมจะไม่เอาเพชรไปเสี่ยงอีกแล้วนะ เพราะว่า500เพชรผมได้แค่2ตัว ผมได้อย่างละ2ตัวครับ แค่เลเวล70ผมจะไม่เอาไปเสี่ยงอีกต่อไปนะครับผม มาแล้วครับทุกคน อาราบัตตาสเตทหรือ มา เขาบอกว่าเลลี่ปราบแชงคูดได้ครับ เลลี่ปราบแชงได้มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าจริงหรือเปล่านะ แล้วแต่พี่ก็ไม่ได้บอกครับว่า skill ไหนนะ เขาบอกแต่ว่ามันปราบแชงได้ จริงหรือไหม ไปดูกัน แต่คลิปนี้ยังไม่เจอแชงเลยครับ มาแล้วมาแล้ว เซนโงคุเหรอ มาครับทุกคน เรามาเริ่มกันดีกว่า ไป นั่นทุกคนเริ่มวิ่งแล้ว มีอาคายุทธด้วย ทีมผมมีอาคายุทธครับทุกคน อาคารู้อะไร แต่ถ้าวิ่งแม่งวิ่งเร็วกว่าราชานรกอีก ราชานรกครับ ถ้าเกิดเราได้ perfect dot นะครับ เราก็จะปล่อย skill ปริศนาออกมานะครับ โอ้ยเดี๋ยวด้วย มี skill ทำให้หลบนะครับ โอ้ยไม่ได้ครับผมทำไม่ทันนะ perfect dodge นะครับทุกคนโอเคผมใช้ skill ปกติก็ได้วะ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย ผมจะไม่ดึงธงเลยผมจะตีอย่างเดียวเดี๋ยวดูครับแชงคูนอะง่ายสุดแล้ว เอาไม่ตีอะเอาไม่ตีเหรอ นั้นเดี๋ยวผมตีเองมา เอาไม่ตีผมอีก อย่างวะ อะไรของเขาเนี่ยเอ้ยทำเพื่อนผมทำเพื่อนผมครับทำเพื่อนผมบาดทีเดียว ยังไงอะไรครับอะไรครับอย่ามาวิ่งคู่ครับถ้าไม่ตีผมอย่ามาวิ่งคู่ผมนะ มานามินามิทำอะไรครับนามิโอ้โหฟันนามิเขา4,000คิดดู มาเดี๋ยวผมรอเหยื่อก่อน เขาไม่ทำเหรอ เขาไม่ทำเรากันเลยเหรอ อะไรครับเนี่ยเขาไม่ทำเรากันเลย เซนโงคุอีกแล้วกูปาดตูดแม่งเลยเซนโงคุมาดิครับอ้าวตายไปแล้วเหรอครับเนี่ย ลบ ลบอุ้ยเออ อึ๊บนั่นเอาเข้าไป เลลี่เหรอเลลี่เหรอเลลี่เอ้าเฮ้ย โอ้โหผมโดนเข้าไป900กว่านะฮะ อุ้ย จะใช้ skill หลบซะหน่อยเสียดาย จมโอ้โหแม่งผมใช้ไม่ทันว่ะผมต้องรอเชงคูนะเชงคูโจมตีมาหลบนี่นะครับมันจะปล่อย skill นี้ออกมาเป็นฮาคิทำให้หลับนะครับรู้สึกนะ เห็นหรือยังน่าจะเห็นแล้วเนาะมา อะไร โอ้โหโดนแค่ 8,000 ก็ตายอย่ามาโชว์โหดกับพี่ เดี๋ยวผมขอยึดธงกันนะ เรียบร้อย 4-1 เลย อันนะเซนโงคุอันนะทำไรทำไร เข้าใจว่าเป็นตัวใหม่เหมือนกันแต่อย่าเพิ่งโชว์โหดครับพี่อย่าเพิ่งโชว์โหดครับ ผมจะไปยึดธงก่อนเอ้ยทำไงดีจะแพ้อีกแล้ว โอ้จะแพ้แล้วครับจะแพ้แล้ว โอ้โห แม่งเกิดกันเรื่อยๆเลยว่ะ โอ้ยต้องหวังที่เพื่อนนะโอเคเรียบร้อยครับเพื่อนผมยึดได้แทงเข้าไปทะลุ อือหือ เพื่อนผมยึดแล้วโอเคผมขอกินอันนี้ก่อน บุฟเฟ่ชุดอาหารกลางวัน ถ้าผมยึดได้ผมก็ไม่ห่วงตรงนั้นแล้วเพราะมันก็ยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะ เรียบร้อยมา เบิร์บโอ้โห18,000 18,000 damage 18,000เอาเข้าไปเอาเข้าไป เรียบร้อยนะครับ 7,900อ้าวทำไมติดตัวเซนโงคุขนาดนี้เนี่ย What the hell ดูหนวดดูหนวด เรียบร้อยผมก็ยังคงเป็น MVP เช่นเดิมนะครับผม ไม่ใช่ผมลดแรงลงไปตบไก่นะผมเล่นในไอ้นี่นะ Survival นะ Solo ไม่ใช่สิ Private Battle ไหนดูสิ เลเวล70ทำไมมันก็เวลเท่าผมนี่หว่า เขาเวลเท่ากันนะแสดงว่าเซตเหรียญเขาไม่แน่นอะดิเนี่ย เซตเหรียญเขาไม่แข่งกันดิเนี่ย ปาเราไปตาต่อไปดีกว่านะครับเซนโงคุ skill พระพุทธรูปนะครับถ้าเรากด skill ค้างไว้มันก็จะเป็นระเบิดสามชั้นครับมันจะเป็นตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะ มีพี่คนนึงมาคอมเมนต์ก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะผมอาจจะไม่รู้ในอนาคตถ้าพี่เขาไม่บอกนะครับ นักบวชอูรุสน่าจะมาตัวต่อไปนะครับเพราะว่าตู้นี้ออกวันที่25นู่นเลยนะฮะเพราะเป็นตู้ที่ใช้เพชรเยอะเอาเรื่องเหมือนกันนะตู้นี้เพราะว่ามันเป็นแค่ scout rate 7% เป็น scout ที่ออกยากมากที่สุดนะครับเป็นตู้ที่ออกยากมากๆเพราะมันไม่มีการันตีนะครับ แต่ตู้ที่ออกยากที่สุดก็คือตู้แชงคูดกับหนวดดำนั่นเองว้าว ปะโอเคมานะกำลังจะหยุดพูดเลยไม่ให้หยุดพูดมั่งหรือไงครับ คุณบันไดแนมคือ Entertainment เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่บอกเลยว่าเติมเพชรโคตรแพงนะฮะ ไม่รู้มันจะแพงไปไหน มาเจอแชงพอดีเลยเข้าทาง ขอเวลต่ำๆนะผมจะทดสอบแชงซะหน่อยว้าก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  หัวเราะเป็นเสียงของกราฟ ไม่ใช่ละ มาทีมซัน ราชานรกมาเฮ้ย120,000เลยเหรอ เฮ้ย โอ้ยตกใจหมดเลย แชง ไม่ถึง100เลเวลไม่ถึง100นะครับ ชีวิตไปเลยเพื่อนๆ แชงคูดแชงคูดเอาเลลี่มาก่อนเลยหลบก่อนหลบก่อนเลลี่แม่ง skill ยิงไกลนะ เฮ้ยโอ้ยหมื่นกว่า เฮ้ยแม่งโจมตีโคตรแรงโจมตีโคตรแรงโจมตีโคตรแรงไอ้หนู ไอ้หนูโจมตีโคตรแรงโอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยจะตายจะตายแล้วโอ้ยโอ้โหตายก่อนเลยเลเวลอะไรวะขอดูหน่อยโคตรโหด ทำไมแค่เวล71ทำไมมันโหดจังวะ เฮ้ยผมก็เวล70นะ เขาแค่เวล71ทำไมเขาโหดจังวะ พูดแล้วงงเลยจังหวะนี้ โหถ้าผมใช้แชงนะแม่งหมั่นไส้ว่ะอยากเอาแชงไปปาดว่ะ โอ้จริงๆเลย ถ้าแชงเล่นใน private น่าจะสนุกน่าดูเมามันมาก มีพวกตัวละครที่เวลต่ำๆของคนจริงนะครับเจอพอดีเจอพอดีเอาหายไปไหน อ้าวสวัสดีครับเดี๋ยวผมขอยึดธงก่อนนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยึดฝั่งผมเหรอ ไม่รู้จากพี่เกิลวิชาพัฒน์นะครับ ดึงธงซะหน่อยถึงชื่อช่องจะไม่ใช่เกิลวิชาพัฒน์แต่ผมก็ยังคงเรียกชื่อเดิมนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากๆขนาดนั้น ผมจะไปแก้มือกับราชานรกตัวนั้นซะหน่อยโหยมันทำผมสะแสบมากๆ เจอกันพอดีเจอกันพอดีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล my friend ไม่ใช่สิเขาไม่ได้ตีแรงมากหรอกอุ้ย skill นี้แม่งโคตรแรงอ่ะแม่ง หูย skill เขาโคตรแรงเลย อุ้ยเหรียญแชงเหรียญหนวดดำด้วยว่ะ เวรกรรมแล้วครับทุกคน1-4โอ้โหโดนยึด5-0แล้วเวรกรรมจริงๆเอ้ยทำอะไรกันครับไปดึงธงสิครับ ดึงตรงนั้นนะดึงเร็วๆดึงเร็วๆดอฟฟี่ thank you โอเคเอ้ยระวังดอฟระวัง จะเก็บให้หมดโอ้โหไม่ยอมตายกันซะด้วยแย่จริง โดนไปอีกครับแชงคูดเก็บไปแล้ว1ศพ ผมขอไปยึดธงก่อนนะใครมันมาอีกวะ หมันไส้จริงๆเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมครับมาทำไมครับ เฮ้ยมาทำไมครับไม่รู้จัก Rayleigh เหรอครับราชานรกนะครับ ไปยึดธงกัน เราไปสร้างศัตรูไว้แล้วแย่จริงเลยมันลำบากแล้วโอ้ยโอ้โห ยาสาขานี้เหรอยาสาขานี้เหรอโอ้โหทำอะไรผมไม่ได้หรอกมา ปาดตูดไปศัตรูลดลงไปเหลือ เฮ้ยเฮ้ยมันได้ blue team อีกแล้วทำไมผมยังไม่ได้ blue team สักครั้งเลยวะ เฮ้ยไม่แฟร์ไม่แฟร์ไม่แฟร์เลยสักนิดนึง ว่าได้ตอนที่ผมตายผมก็เลยไม่ได้ใช้ เฮ้ยเฮ้ยเวรแล้วเวรแล้วดิ โอเคโอ้โห มันจะมาอะไรกันนักหนาเอาธง รักษากันอย่างดีเลยแล้วกัน โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วตรงนั้นอะธงกลางไปช่วยกันยึดหน่อยช่วยกันยึดเร็ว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  โอ้โหโอ้โห เวน จะโดนแล้ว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 เฮ้ยหยุดมันหยุดมันโอ้โหไม่ทันครับทุกคน ไม่โดนดึงไม่โดนยึดธงแต่ว่า ผมมายึดของเขาไม่ทันเว้ย เฮ้ยเจ็บใจนักนะเนี่ย เราไปต่อกันอีกสักตาลกันครับโอ้โหเจ็บใจนะไหนดูคนนี้สิ โอ้โหเซนโงคุเวลก็5โอ้โหอิจฉาอยากได้อ่ะ แต่แชง หนวดดำเอ้ย Rayleigh ก็สามารถจัดการแชงคูดได้จริงๆนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่า skill ไหนแต่ผมก็วัดปาดไปเรื่อยๆแหละ อากาศร้อนมากเลยขอให้ตานี้จบเร็วๆแล้วกันแบบ 5-0 อ่ะแบบผมชนะ 5-0 นะไม่ใช่ผมแพ้ 5-0 ไม่ใช่นะ โอ้โหเดี๋ยวบันไดน้ำก็เอนเตอร์เทนเมนต์มาประชดผมอีก เอาล่ะ ขอพักเสียงหน่อยครับรำคาญตัวเองเหมือนกันเนี่ย มาแล้วครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห กระแทกบนเตียง เจ็บหำตายเลยกู มาครับทุกคน รอบนี้ เจอคนเดิมอ่ะ เย่ เจอไอ้หนวดดำ ผมจะฆ่ามัน ไอ้ตัวโกงอย่างหนวดดำนะครับพอได้บูททีมแล้วจากเลือดที่ลดๆนะครับเลือดแม่งกลับไปเต็มหลอดนะครับพอมันฆ่าได้มันก็เลือดกลับไปเต็มหลอดนะครับคือแม่งโคตรโคตรโกง แถม skill แรงด้วยนะแต่ Shanks น่ะแรงกว่า แต่ความอึดนะครับยกให้หนวดดำนะ พอเลือดใกล้จะหมดตัวมันมี skill ที่ทำให้เลือดแม่งเด้งขึ้นมานิดนึงได้อะเหมือนพวกไคโดพวกอีวันคอฟอะ ประมาณนั้นนะครับหุ้ยตัวนี้แม่งใส่เหรียญด้วยว่ะหนวดดำใส่เหรียญ ริวมะผมลืมดูไปว่าริวมะเขาใส่กี่เหรียญนะครับถ้าใส่แค่เหรียญเดียวคือ3 ดาว2 เหรียญ4 ดาว5 ดาว4 ดาวกับ5 ดาวจะใส่2 เหรียญ1 ดาวกับ2 ดาวจะไม่มีให้ใส่นะครับจะยังไม่ปลดล็อกยังล็อกอยู่ แต่ถ้า6 ดาวจะเป็น3ใส่3 เหรียญนะครับสำหรับน้องๆที่ไม่เคยรู้กันมาก่อนหรือพี่ๆน้องๆที่เพิ่งจะโหลดมาเล่น เฮ้ยโอ้โหแม่ง เจ็บใจนักนักแกเอาไปกินเอาโอ้โหตีหนวดดำไม่เข้าเลยตือชีวิตนะชีวิต ระวังให้ดีมันใช้ท่าแบ็คโฮแล้วทีเดียวเพื่อนผมตายเลย เอ้ยอุ้ยรับมือยากเหมือนกันนะเนี่ยเรียบ ไม่ใช่สิรอบนี้รับมือยากเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้ยแม่ง ตัวแข็งๆทั้งนั้นเลยเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ยหลบหลบหลบครับหลบครับ โหมีหนวดขาวด้วย จะทำยังไงดีปาดไอเวนนี่ก่อนไอหนวดดำ แล้วก็ไปฆ่าหนวดขาวนะครับ เก็บไป1 ศพก่อน จะได้เลือดเด้งซะหน่อย เวนนะดิตรงนั้นโดนยึดแล้วสิ นั่นไง1-4ครับทุกคนข้างหลังผมมีใครมาโซโล โลโลโนอาโซโลเหรอ นักล่าโจรสลัดแต่ตอนนี้กลับมาเป็นโจรสลัดซะเองอะเด้อ เจ้าหนวดดำมาเชลดีทิต แม่งยืนเฝ้าอยู่ตรงนั้นนะครับ มีลูกราชานรกก็เฝ้าอยู่ตรงนี้อีกแล้วโอ้ยเอาไปโดนก็ไปกิน พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่องนะจังหวะนี้ เนี่ยทำไมแม่งโหดจังวะทุกคน พูดอะไรขึ้นนะมันโหดจัดประหลัดบอกจริงๆโอเคจันโก้โอเค โอ้โหแม่ง10 KO แล้วโคตรโหดว่ะ โดยที่ผมเที่ยวไม่ได้ทำอะไรนะครับ ที่จะฆ่าไปแค่ตัว2 ตัว3 ตัวเอง ผมจะใช้ skill ปาดมันนะเดี๋ยวเรารอหลบเอ้ยระวังระวังเพื่อนระวัง เอาไปเกณฑ์ในหนูโอ้โหทำเพื่อนผมดีนะทำเพื่อนผมดีนะ เฮ้ยเฮ้ยทำเพื่อนผมทำเพื่อนผมเหรอเอ้ยมันต้องแบบนี้แต่ว่าไอ้หนวดดำมันมา ไอ้ทีทมาแล้ว ดึงใช้กรือ ไอ้ทิศทำอะไรไอ้ทิศไปไกลๆไปไกลๆไปไกลๆ4 3โอเคดึง ผมว่ารอบนี้ก็น่าจะแพ้เหมือนเดิมโอเคหลับไปซะ หลับไปซะหลับไปซะไอ้ทิศ มาเชลดีทีสเหรอ บิ๊กมัมยืนช่วยผมก่อน ยืนช่วยผมก่อนไอ้บิ๊กมัมอุ้ยเอ้ยมาเชลดีทีสมันหลบ มันหลบ เป็นยังไง โดนผมหลบมั่ง เป็นยังไง เฮ้ย โอ้โหเนี่ยเห็นไหมแม่ง เลือดใกล้จะหมดตัวแล้ว พอมันได้ boost team แล้ว มันเลือดกลับมาเต็มหลอดอีกครั้งนะครับ โอ้โหเอ้ยโคตรตีโคตรแรงว่ะ เลเวล 96 ผมว่าแล้วทำไมผมสู้ไม่ได้เลยอะ เฮ้ย ไม่ไหวว่ะ รอบนี้ ตัวที่เขาจัดหามาให้ผมเล่นนะมัน ตัวที่จัดมาให้เป็นคู่แข่งกับผมอะมันโหดเกินไปว่ะทุกคน คือผมแค่เวล 70ผมก็ทำอะไรไม่ได้ปะเออ นั่นทำอะไรผมไม่ได้ด้วย เป็นยังไง เอาไปกินพระพุทธรูปเหมือนกัน เป็นยังไง skill นี้ skill โอ้โห แพ้ครับทุกคน แพ้ไม่เป็นรูปเลย โอเคครับทุกคน ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณครับ